รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ศูนย์ TTRS นี้ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายได้ดีมาก กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มคนหูหนวก คนหูหนวกปัญหาใหญ่ก็คือการสื่อสารกับคนหูดี สมัยแรกๆเราก็ใช้ตู้คีออสคือตู้ใหญ่ๆ ไปตั้งตามแหล่งที่มีคนหูหนวกเป็นจำนวนมาก นะแต่เดี๋ยวนี้ทาง NECTEC นั้น สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันนะฮะที่จะใช้ผ่าน iPad ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับก็ มีเทคโนโลยีมากมายนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือคนพิการนะครับให้สามารถอยู่ในสังคมง่ายยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยสำหรับคนหูหนวกนะครับก็ต้องมาที่ศูนย์ TTRS เลยนะครับต้องบอกว่าที่นี่นะฮะเขามีนวัตกรรมนะครับเพื่อช่วยให้คนหูหนวกเนี่ยสามารถใช้ชีวิตง่ายยิ่งขึ้นนะครับเทคโนโลยีตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันเลยครับ คุณผู้ ผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณวันธนีพันธชาตินะครับที่ปรึกษาประธานคณะทำงานศูนย์ TTRS นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็จริงๆผมก็ได้ยินชื่อที่นี่มานานแล้วนะครับแล้วก็เห็นตามงานต่างๆที่จะมีตู้แล้วก็จะมีคนเนี่ยคอยอธิบายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากจะมารบกวนเวลานิดนึงว่าอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของศูนย์ TTRS เนี่ยครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมาเริ่มมาได้ยังไงครับ
โอ้ต้องเท้าความไปนานมากเลยนะคะ สมัยนั้นเป็นสำนักงานกสชนะคะ เราก็มีการเริ่มศึกษานะคะว่าเรื่องของโทรคมนาคมสำหรับคนพิการเนี่ยนะคะ มีกลุ่มไหนบ้างที่มีประเด็นปัญหาในการเข้าถึงบ้างนะคะ เราก็พบปัญหาหลายด้านนะคะ ทีนี้ในส่วนของ คนหูหนวกนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่โทรคมนาคมของคนทั้งโลกนะคะสำนักงานที่มีหน้าที่กำกับติดตามดูแลเนี่ยเขาก็จะมีความเห็นพ้องกันนะคะว่าน่าจะต้องมีการติดตั้งเรื่อง Relay Service ซึ่งก็เป็นที่มาของศูนย์
Relay Service นี่คืออะไรครับ
นะคะ Relay Service เนี่ยก็จะเป็นบริการอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้สำหรับคนหูหนวก นั่นก็คือว่าเขาเนี่ยไม่สามารถโทรศัพท์ไปหาใครโดยตรงได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือมันต้องมีคนกลางคอยรับ แล้วก็รีเลย์
ครับ
ต่อไปอีกทอดหนึ่ง
ครับ
นะคะ เดิมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนะคะก็จะเป็นเครื่อง TTY นะคะเป็น text telephone
อ๋อเป็นตัวอักษรอืม
นะคะ ค่ะใช้พิมพ์ไปหาที่เราเรียกว่า agent นะคะ agent จะรับแล้วก็ อ่านแล้วก็โทรศัพท์ออกไป นะคะ อันนั้นคือ
อันนี้คือในยุคแรกเลย
ยุคแรกๆนะคะ
อืม
ทีนี้ประเทศไทยเราอะเมื่อยอมรับ concept เรื่องของ Relay Service นะคะ ทาง สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยก็เข้าไปร่วมศึกษากับทางสำนักงานกสทชนะคะ ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้แผนการดำเนินงานช่วยเหลือคนหูหนวกในการพัฒนาระบบ Relay Service ขึ้นมานะคะ เราอะก้าวกระโดดนะคะ โดยไม่ได้ทำเรื่อง text telephone
อื มครับ
เราหันมาเป็นตัวที่เป็นโทรศัพท์ เช่นนะคะ เราเห็นแล้วว่าคนหูหนวกสมัยนั้นใช้ SMS เยอะ เพราะฉะนั้นบริการที่เป็น Relay Service ของเราเนี่ย ก็จะเป็นตัวโทรศัพท์เลยนะคะ ก็จะเป็น SMS Relay Service นะคะ สมัยก่อนนั้นเรามี MMS Relay Service ตอนหลังเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า TTRS Message คือรับส่ง Message มีคนกลางคอยรับ แล้วก็ โทรออกไปแต่เป็นแอปพลิเคชันนะคะ มี TTRS Live Chat ทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็บนโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็มีที่คนใช้เยอะมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็น TTRS วิดีโอนะคะ ซึ่งจะมี 2 แบบ เป็นแบบแอปพลิเคชัน และแบบที่เป็นที่เราเห็นเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะนะคะค่ะ
อืม ครับ แล้วสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไงครับ
คือตอนนี้ถ้าถามว่าแตกต่าง เราจะเรียกว่าสนทนาวิดีโอคือเป็นวิดีโอ
มีวิดีโอคอลอืม
นะคะ เป็นวิดีโอคอลเข้ามานะคะสำหรับตัวที่เป็น ตู้โทรศัพท์ ขณะนี้เราใช้ตัวระบบเนี่ยของสวทช
ครับ
นะคะ ซึ่งพัฒนาโดยคนไทยนะคะ ขึ้นมานะคะ โดยใช้ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็น video phone นะคะหรือ IP phone ที่เป็นวิดีโอนะคะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้
อืม ครับ
หรือเป็นตู้โทรศัพท์นะคะ แต่ในส่วนที่เป็น แอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ตัวนี้เรายังใช้เทคโนโลยีของสวีเดนนะคะ เพราะว่า เรา ยังไม่มีคนที่พัฒนาในส่วนนี้และใช้งานได้เลย
ครับ
นะคะ อันเนี้ยก็เรารับเทคโนโลยีตัวนี้มาจากทางสวีเดน ซึ่งทางยุโรปใช้กันค่ะ
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้าน อสม อบตเข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
เคียงบ่าเคียงไหล่
ทีนี้ปัญหาหลักๆที่เราเจอตั้งแต่เริ่มก่อตั้งที่นี่ขึ้นมาเนี่ยครับจะเป็นปัญหาในด้านใดบ้างครับ
โอ้ปัญหาคือล่าม
<chuckles> อ๋อล่ามอืม
นะคะ ล่ามเนี่ย ต้องบอกว่าล่ามประเทศไทยเราไม่พอนะคะตอนที่เราเริ่มตั้งศูนย์ TTRS นะคะตอนนั้นน่ะเรามี8คน
กี่ปีแล้วครับ
เราเริ่มตั้งแต่ 2554 นะคะเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ
2554 อืม ครับทีเนี้ยผมกำลังจะถามต่อว่าเนี่ยแล้วอย่างในช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับตัวศูนย์เองก็ดีหรือว่าคนที่โทรเข้ามาขอความช่วยเหลือเองก็ดีนี่เขาได้รับผลกระทบเยอะไหมครับ
คือตอนนี้เราเปิดเป็นตั้งแต่มีสถานการณ์เราเปิดเป็นศูนย์ช่วยเหลือคนหูหนวกในสถานการณ์โควิดนะคะ
อืม ครับ
ก็คือสิ่งที่เราทำนะคะหนึ่งก็คือว่าที่เราเปิดบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะอันที่สองเนี่ย ตัวบริการที่เป็นสอบถามมาเรื่องโควิดนะคะอันนี้ก็จะมีมา สงสัยว่าจะเป็นต้องไปที่ไหน ต้องทำอย่างไรอันนี้ก็มีอันที่3เนี่ยเราก็เอาสมาชิกสัมพันธ์ที่เป็น
อืม ครับ ครับ
Help Desk เรามีหูหนวกอยู่3คน ทำ วิดีโอคลิปภาษามือให้ความรู้ในช่วงนี้
อ๋อก็คือที่นี่มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนหูหนวกด้วยอืม
นะคะ ใช่เรามี 3คน
ครับ
นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็น Help Desk สำหรับในการรับเรื่องสอบถามปัญหาทุกอย่างเราก็ใช้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะทำคลิปวิดีโอให้ความรู้ในเรื่องโควิดนะคะหรือมีประกาศฉุกเฉินอะไรหรือมีการเปิด ปิดเคอร์ฟิวนะคะเจ้าหน้าที่เราก็จะทำคลิปมีคนเข้ามาดูเยอะเป็นแสนๆ
ครับผม
นะคะค่ะ
ฮะทีนี้เนี่ย สมมุติว่า ผมเคยได้ยินมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า บางที่เนี่ยเขาไม่รู้ว่า TTRS คืออะไร ปัญหาก็คือว่าพอเราโทรไปมีคนหูหนวกเนี่ยเขาติดต่อเราเข้ามาเราประสานงานไปอีกทีหนึ่งปุ๊บกลายเป็นว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาไม่รับหรือวางโทรศัพท์ใส่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อันเนี้ยเราต้องการการประชาสัมพันธ์นะคะคือเราจะต้องทำประชาสัมพันธ์
อืม
ให้ทุกคนรับทราบว่ามีศูนย์นี้เกิดขึ้นนะคะคือขณะนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเราเป็นห่วงเรื่องฉุกเฉินก่อนนะคะขณะนี้เรามีความร่วมมือกับทาง
ครับ
1669 นะคะเราเอาเครื่องวิดีโอ โฟนเนี่ยไปวางศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน
ครับ
ทุกศูนย์ในประเทศ 76 จังหวัด เป็นช่องทางพิเศษ
ครับ
ก็คือ คนหูหนวกแจ้งมาที่เราแล้วเราก็จะ รับเรื่องแล้วเราก็จะโทรไปเบอร์จังหวัดทุกจังหวัด นะคะ อันนี้เราก็ทำกับ 1669 ขณะนี้เราก็จะขยับนะคะไปทำกับตำรวจ ซึ่งตำรวจเนี่ยเราก็จะพยายามว่า เราทำกับ 191 นะคะ ก็คือว่า 191 ก็จะรับเรื่อง แล้วก็กระจายไปยังสถานีตำรวจทุกแห่งในประเทศไทย
ครับ
ก็เราเจรจากับ 191 นะคะ ส่วนเรื่องของ ไฟไหม้นะคะ แจ้งเหตุไฟไหม้ก็ยังไม่ค่อยมีเคสเข้ามา ก็ถ้ามีเคสเข้ามาเราก็แจ้งไปได้ ส่วนใหญ่หูหนวกไปเจอว่าเห็นไฟไหม้ที่ไหนก็แจ้งเข้ามานะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นประเด็น
ครับ
ส่วนในเรื่อง อื่นๆเนี่ยนะคะ ประเด็นของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องการรับรู้ เช่น การที่หูหนวกไปโรงพยาบาล เราก็เจอปัญหาเยอะนะคะว่าพยาบาลไม่เข้าใจว่า อยากควักโทรศัพท์ออกมาไม่ให้ใช้โทรศัพท์อย่างเงี้ยแต่เขา
อืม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  ครับ เขาพูดไม่ได้อืม
ต้ องคุยกับเราผ่านเราเนี่ยนะคะ
อืมอืมครับ
คุณหมอบางคนเข้าใจนะคะ โอ้โหล่ามเราได้ดูรูปทุกอย่างที่หมอตรวจ นะคะ เพื่ออธิบายนะคะ อันเนี้ยคือมีคุณหมอบางคน เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็เลยมีเรื่องการโครงการสร้างความตระหนักรู้ ให้กับกลุ่มเฉพาะ เช่นปัญหาคนหูหนวกขนาดนี้ ปีนี้เราแก้ปัญหาเรื่อง 1 การไปธนาคาร
ครับ
นะคะ อันเนี้ยเราอยากให้ธนาคารรับทราบว่าการติดต่อเนี่ยทำได้ยังไง 2 โรงพยาบาล การไปหาหมอ ไม่ใช่แค่ไปหาหมอหรือโทรศัพท์ไปนัดหมายนะคะ แต่จะเป็นในเรื่องของ การที่เขาไปแอดมิดโรงพยาบาลแล้วจะคุยกันยังไงนะคะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับปัญหาตรงนี้มันก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่บางคนหลายๆคนก็ยังไม่รู้จะแก้ยังไงทีนี้ก็อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเป็นศูนย์บริการมีคนหูหนวกเข้ามาแล้วเราไม่รู้จะสื่อสารกับเขายังไงควรจะต้องทำยังไงครับ
ใช่ ค่ะ คือตอนนี้ถ้าหูหนวกรู้จักเรานะคะทุกคนน่ะ
อืม
สิ่งที่ตอนนี้หูหนวกทำก็คือ เปิดแอปพลิเคชันแล้วคุยกันเลย
ครับ
ผ่าน โดยมีเราเป็นล่ามทางไกลให้
ครับอืม
นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถจะช่วยในการคุยกันแบบ face to face ได้
ครับหรือว่าในทางกลับกันถ้าเราอยากจะติดต่อคนหูหนวกก็โทรมาที่นี่ได้เช่นกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็จะประสานงานให้แล้วก็ติดต่อคนหูหนวกให้อีกทีนึง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยครับ คนที่โทรเข้ามาเนี่ยที่มันคนหูหนวกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเยอะไหม
คือขณะนี้ เคสเยอะมากนะคะ
เยอะมาก
วันละขณะนี้ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 800 ถึง 1,000 นะคะ
สายต่อวัน
ต่อวันนะคะต่อวัน
โอ้เยอะมากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ โดยที่จำนวนล่ามนะคะ เราก็จะสามารถจัดได้เนี่ยก็คือประมาณ เรามีช่วงเวลานะคะก็คือนั่งกันได้ประมาณ8ชั่วโมงนะคะ
ครับ
8ชั่วโมงก็ต้องมีพักนะคะเราให้พักทุกๆ1ชั่วโมงจะพัก10นาทีเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีเวลาพักมีอะไรมีเวลาทานข้าวนะคะ
อืมอืม ครับ
ทีนี้เนี่ยตรงนี้แหละค่ะก็คือว่าเราต้องเช็คสายเรื่อง abandon นะคะว่า
อืม
มีสายหลุดเยอะไหมมีการรับสายภายในเวลาที่กำหนดไหม
ครับ
นะคะอันนี้อยู่ที่จำนวนล่ามนะคะขณะนี้ศูนย์เรามีประมาณ40คนนะคะ
ล่ามนะฮะ
ล่ามนะคะยังไม่พอค่ะไม่พอไม่พอ
อืม พอไหมไม่พอ <laughs> คิดว่าต้องสักกี่คนถึงจะพอฮะ
วันก่อน ก็คือสิ่งตอนนี้เราก็ไปทำความร่วมมือกับวิทยาลัยราชสุดา
อืม
นะคะที่ ให้การไปให้การสนับสนุนการผลิตล่าม นะคะขณะนี้เนี่ยเราก็ให้ทุนไปเพื่อผลิตล่าม
ครับ
รอบหนึ่งก็คือเรียนกัน4ปีใช่ไหมคะ
4 ปีหนึ่งอืม
10 คนค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ก็
ก็ทุกๆ4ปีเราก็จะได้ล่าม10 คน
10 คนนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้ครับผมกำลังสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้าคนหูหนวกโทรเข้ามาแล้วเราเป็นคนกลางเนี่ย เขาอะต้องอธิบายทุกเรื่องให้เราฟังเพื่อให้เราไปแปลอีกทีหนึ่งทีนี้ในเรื่องของความลับอย่างเงี้ยครับเรามีการ
ค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ
อืม
คือหนึ่งเป็นจรรยาบรรณของล่ามที่ไม่เปิดเผยข้อมูล
ครับ
นะคะอันนี้ทุกคนเนี่ยมีวิชาชีพเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องไม่เปิดเผยข้อมูลความลับทุกอย่าง
ครับ ครับ
ล่ามภาษามือโดยทั่วไปแล้วอ่ะ ก็คือจะไปไหนมาไหนด้วยกันได้ลำบากนะครับผมเนื่องจากล่ามจะไม่พอ แล้วก็ทางเราก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับผมที่จะคอยช่วยเหลือคนหูหนวกที่จะใช้บริการได้ โดยที่ไม่ต้องพาล่ามไป ทางศูนย์บริการของเราจะเป็นแอปพลิเคชันผ่านแอป TTRS หรือ MMX นะครับผมก็จะคอยช่วยประสานงานไปไหนที่ไหน เราก็สามารถช่วยสื่อสารได้
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้าน อสมอบตเข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
เคียงบ่าเคียงไหล่
ศูนย์ TTRS นี้ ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายได้ดีมาก กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มคนหูหนวก คนหูหนวกปัญหาใหญ่ ก็คือการสื่อสารกับคนหูดี แต่เมื่อ มี TTRS สมัยแรกๆเราก็ใช้ตู้ คีออสคือตู้ใหญ่ๆไปตั้งตามแหล่งที่มีคนหูหนวกเป็นจำนวนมาก นะแต่เดี๋ยวนี้ ทาง NECTEC นั้น สามารถพัฒนา แอปพลิเคชันนะฮะ ที่จะใช้ผ่าน iPad ได้
ครับแล้วแผนงานในอนาคตที่เราจะดำเนินต่อไปเนี่ยตอนนี้เราจะทำในรูปแบบไหนต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ในปีนี้นะคะสิ่งที่เรา ได้ รายงานกับทางสำนักงานกสทช.นะคะ เราเนี่ยจะ เพิ่มบริการนะคะเพราะว่าเราได้ทดลองทำมาได้ปี2ปีละนะคะก็คือเรื่องการให้บริการล่าม ในการเรียนการสอนแบบทางไกล นะคะ
อืม
เราได้ทดลองให้มีการเรียนการสอนแบบนี้นะคะที่ราชภัฏสกลนคร
ครับ
นะคะตอนนี้เด็กอยู่ปี 4ละนะคะมีปี
อืม
4 มีปี 2 แล้วก็ปี 1 ที่เข้ามานะคะทุกคนน่ะก็จะมีห้องเรียนเขาจัดห้องเรียนให้มีคอมพิวเตอร์เพราะเป็นหลักสูตร
ครับ ครับ
IT นะคะแล้วก็มีล่ามทางไกลแล้วก็มีระบบแคปชั่น
ครับ
สดให้นะคะอันนี้เป็นบริการที่ จะดำเนินการนะคะในปีนี้นะคะก็ ทีแรกคิดว่าจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีแต่ปรากฏว่า ช่วงโควิดก็ปิดหมด
ครับนะ
<laughs> เนี่ยค่ะจะเปิดเดือนสิงหาเนี่ยค่ะ
ครับแล้วนักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยหรือคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาให้ความสนใจในการเป็นล่ามมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อคือเนื่องจากวิทยาลัยราชสุดาเนี่ยเปิด ปีนี้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเปิดมีคนสมัครแค่ 11 คน
อืม
คือสิ่งที่จะต้องบอกว่าเขาแน่ใจว่า ทำอาชีพนี้แล้วมีใครรับใค
เออ
รจะจ้างบ้างนะ
ครับครับ
ดังนั้น TTRS ก็ยื่นความจำนงเลยว่าเรายินดีสนับสนุนแล้วก็ จบแล้วให้มาทำงานกับเรา
อืม
นะคะ
ก็คือจบมามีงานทำแน่นอน
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับทีนี้อยากให้อาจารย์ก็ช่วยเชิญชวนหรือว่าแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าถ้าอยากเข้ามา ใช้บริการที่นี่หรือว่าแนะนำบริการของเราหน่อยว่า
ค่ะ
ถ้าอยากต้องการความช่วยเหลือต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือจริงๆเรามีประเด็น 1-2 ประเด็นนะคะ ประเด็นของ user ที่เป็นคนหูหนวกนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะคะ เป็นสมาชิกก็ขอให้สมัครเข้ามา
อืม
นะคะ เพื่อจะได้ใช้บริการได้เต็มที่นะคะ ส่วนกลุ่มคนหูดีนะคะ ที่ รู้จัก TTRS เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผลดีก็คือเมื่อ เราโทรไปก็จะรู้ว่าศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่เป็น Relay Service ระหว่างคนหูหนวกกับหูดี ก็จะเข้าใจเรามากขึ้นนะคะ ไม่วางสาย <laughs> นะคะ หรือบอกว่าไม่รับไม่ติดต่อนะคะ
อืม
อันนี้เราก็อยากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่าตรงนี้เป็นช่องทางเดียวที่จะเป็นการติดต่อระหว่างคนหูหนวกกับหูดีค่ะ
ก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับเขาโทรไปว่าฟังนิดนึงฮะไม่ใช่ว่าแบบรับสายเอ้ยคิดว่ามาขายประกันวางก่อน
นะคะ ใช่ค่ะ
ฟังสักนิดนึงนะเผื่อว่าเขาต้องการ
ค่ะ
ติดต่อเรื่องความช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่นะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
TTRS นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์นะครับที่คอยช่วยเหลือคนพิการทางด้านประเภทการได้ยินนะครับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มา
ค่ะ
ร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมก็ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนหูหนวกนะคะก็คือว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย โดยที่มีล่ามภาษามือของ TTRS เนี่ยพกพาไปได้ทุกที่เลย คุณสามารถไปติดต่อที่ต่างๆ ได้ คือคุณไม่ต้องกลัวว่าไปกับใครไปคุยกับใครแล้วคุณจะคุยไม่รู้เรื่อง คุณสามารถไปถึงแล้วก็สามารถใช้บริการเราในโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ เปิดคอลคุยกับล่ามให้ล่ามช่วยแปลให้ เพราะคุณจะสามารถพกล่ามไปได้ทุกที่คุยได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
สำหรับคนหูหนวกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเข้าสู่ชุมชน แล้วไม่สามารถสื่อสารได้ ขอเชิญชวนให้เข้ามาใช้บริการล่ามของเราได้ค่ะ เรายินดีให้บริการค่ะ
ทุกคนเกิดมาหนทางล้วน ไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล่